สุภาพบุรุษอ่านมังงะ
ตอนที่1พวกเราโดยไม่รู้ตัวว่าปีศาจนั้นได้มายังโลกใบนี้เป็นเวลา 20 ปีแล้ว พวกมันทั้งโหดร้ายเป็นทุนเดิมและสร้างความเสียหายนับไม่ถ้วน มนุษย์หลายคนเสียชีวิตและกลายเป็นอาหารของปีศาจ เพื่อความอยู่รอด มนุษย์กลายพันธุ์หรือคนที่มีพลังตื่นขึ้นมาก็เริ่มต่อสู้กับปีศาจ จนถึงทุกวันนี้อาชีพการต่อสู้ในการล่าและฆ่าปีศาจได้ถือกำเนิดขึ้น ซึ่งเรียกกันว่าฮันเตอร์ เพื่อให้มนุษย์ต่อสู้กับปีศาจได้มากขึ้น เลยมีการตั้งสถาบันฝึกฮันเตอร์ตามที่ต่างๆ สถาบันฮันเตอร์ ตงโจ ต้าเซีย ที่นี่ต้อนรับนักเรียนที่มีความสามารถและสมรรถภาพสูง แต่สันฟางเซิงไม่ได้มีพรสวรรค์ สันฝึกในสถาบันมา3 ปี แต่ก็ยังปลุกพลังอะไรไม่ได้เลย ได้ชื่อว่าเป็นไอ้ไก่ที่สุดในสถาบัน บ้าเอ๋ย เรียนจะจบแล้วแท้ๆไม่นึกเลยว่าจะยังมาโดนแกล้งแบบนี้อีก ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้ฟางเซิง นี่ถึกจังหวะ โดนอัดไปครึ่งชั่วโมงก็ไม่สลบ กฎของสถาบันบอกว่าถ้าเป็นฮันเตอร์ไม่ได้ก็เรียนไม่จบ จนถึงตอนนี้เจ้านี่ก็ยังปลุกพลังไม่ได้ คงเป็นฮันเตอร์ไม่ได้แล้วละมั้ง รอซ้ำซันได้เลย เซินเทียนอีอย่าคิดว่าตัวเองเจ๋งเพราะแค่ปลุกพลังได้นะเว้ย ขอโทษเถอะ แค่มีพลังก็เจ๋งแล้วป่ะ ไอ้ไก่อ่อนไร้ความสามารถอย่างแกนะสมควรโดนเหยียดแล้ว โอ้ย แกล้งเพื่อนร่วมสันนี้สนุกมากไหม พวกนายนี้มันน่าเบื่อสมาร์ท หลินหลงเย่หัวหน้าห้องของเราเก่งที่สุดในสถาบัน แล้วก็เป็นเพื่อนเราตั้งแต่เด็กเลยด้วย หลินหลงเย่นี่เธอช่วยไอ้ไก่อ่อนนี่จริงๆเหรอ ใส่หัวไป ไม่งั้นฉันจะเสือนพวกแกแน่ หนีเร็ว ฟางเซิงวันนี้แกโชคดีไปนะ หลงเย่ขอบใจนะ อีก1 เดือนก็จะจบแล้ว แต่นายยังปลูกพลังอะไรไม่ได้เลย จะไปเรียนซัมเมอร์ไหมล่ะ ซัมเมอร์ก็ซัมเมอร์เถอะอย่างสันยังไงมันก็ไม่ได้อยู่แล้ว5 ปีก่อนเพราะพ่อแม่เสียชีวิตจากการสู้กับปีศาจพี่เลยเป็นเสาหลักของครอบครัวเพื่อจ่ายค่าเล่าเรียนพี่เลยต้องเริ่มทำงานเร็วและใช้ชีวิตอย่างประหยัดสุดๆมาถึงตอนนี้จะให้พี่จ่ายให้เราไม่ได้แล้ว ถ้าจบไปแล้วปลุกพลังอะไรไม่ได้ก็เป็นฮันเตอร์ไม่ได้ฉันจะลาออกเอง ใครให้พูดอะไรแบบนั้น อย่ายอมแพ้สิยังมีเวลาอีกเดือนกว่าจะสอบจบนายยังมีหวังที่จะปลุกพลังได้ ถ้าก่อนสอบจบนายยังปลุกพลังเพื่อเป็นฮันเตอร์ไม่ได้ นายก็จะเป็นคนไม่เอาอ่าวไปตลอดชีวิต ลงเย่ยังเป็นคนตรงไปตรงมาเหมือนตอนเด็กเลย แต่ถ้าถอยไม่ได้ก็ต้องสู้ให้ถึงที่สุด ทางกลับบ้าน20 กิโลก็วิ่งกลับไปเลยแล้วกัน ถึงเราจะเป็นไก่อ่อนของสถาบันแล้วไงถึงไม่คิดจะตอบโต้บ้างเหรอ เราก็อยากเป็นหัวกะทิแบบลงเย่เหมือนกัน ฝึกเพิ่มเป็น2 เท่ากระตุ้นศักยภาพทางกายแล้วต้องปลุกพลังได้แน่ หนีแล้วมันจะมาแล้วไปปีศาจมาแล้วจะช่วยด้วย ปีศาจนั้นเบรดปีศาจคาร์ดีที่ในเมืองล่าตัวอยู่นี่นะ เราต้องบ้าไปแล้วแน่ๆแต่ก็อดช่วยคนไม่ได้ พี่สาย หนีไปหนูจะไปหาคนมาช่วยพี่นะ คนธรรมดาอยากจะเป็นฮีโร่เรานี่มันโง่จริงๆ เวนเอ๋ยไอ้นี่มันกำลังหัวเราะเยาะในสายตาของมันเราคงเป็นอาหารดีๆนี่เอง ถ้ามีโอกาสจะเอาคืนแน่ นี่มันกดพลังกันซัดๆยังไม่อยากตาย ถ้าต้องตายแบบนี้ก็น่าเสียดายแย่ เรายังไม่ได้เป็นฮันเตอร์ ยังไม่เก่งเท่ากับหลงเย ยังไม่ได้ทำให้ชีวิตของพี่ดีขึ้นเลย เรายังอยากมีชีวิตอยู่ อยากจะฆ่าเบรด ฆ่ามัน ฆ่ามัน ฆ่ามันเสีย ก่อนสิ้นใจ คุณได้ปลุกจิตวิญญาณอันแข็งแกร่ง เริ่มเงื่อนไขการรวมกับปราบปีศาจ